ไปไสมา หือ ไอ้อ้วน โอ้ย อ้วน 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 โอ้ย อ้วน อ้วน หือ ไปไสมาลูก หือ ฝนตกไปเบิ่งกบเบิ่งเขียดบ่ พู้นอ้ายหนึ่ง หือ พากันมาแต่ไส หือ ไปเบิ่งกบเบิ่งเขียดบ่ ย่างดีดีเด้ออ้ายเด้อ เออย่างดีดีเด้อครับ อ้วนอ้วนฮะ หือ กลิ้งตกกำแพงเดะหั้น ย่างบ่ดีฮะ หือ โอ้โห ดู ดู พุงย้วย พุงย้วยหยดย้อย เอาสิเฮ็ดหยังบัดนี้สิเฮ็ดหยังลูกพี่ สิโดดมานี่บ่เอาซั้นเอามา เฮ้ย เอา โอ้ยเนาะ มาบ่มาซื่อซื่อ เตะขวดตกพร้อม คันเขียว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  หือ